สวัสดีครับ ชาววันเสาร์ครับ มาดูกันครับว่า สิ่งที่อาจจะเข้ามาสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณใน สามถึงหก เดือนนี้นะครับ จะมีเรื่องราวมีเหตุการณ์ผู้คนสถานการณ์หรืออะไรบ้างนะครับ ที่ไพ่อยากจะบอกคุณหรืออยากจะเตือนคุณหรืออยากจะให้คุณทราบนะครับ ชาววันเสาร์ก็เป็นการอ่านแบบภาพรวมครับ ก็อาจจะใช่ไม่ใช่ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ ตัวผมตัวไพ่เนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้นะครับ แต่คุณคือคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเอง ก็มาดูกันครับว่าชาววันเสาร์ครับธีมพลังงานที่อาจจะเข้ามาในช่วง สามถึงหก เดือนนี้ครับ Passion ครับ Do what excited you get fire up about your life increase your energy levels สิ่งที่อาจจะเข้ามาครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นครับ Past life นะครับ ต้องบอกว่าเหมือนคุณจุดไฟในตัวเองละนะครับ สามถึงหก เดือนนี้เนี่ยสำหรับชาววันเสาร์ผมรู้สึกว่าไพ่เนี่ยกำลังบอกกับคุณครับ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณต้องพาตัวเองออกมาจากความจำเจของชีวิต คุณต้องพาตัวเองออกมาครับ สู่อะไรที่สร้างสรรค์มากขึ้นกับชีวิตของคุณ Release your past life karma you are also with deep wisdom healing your past life will raise your vibration เนี่ยมันคือเหมือนเหมือนคุณมีไฟที่จะใช้ชีวิต เหมือนคุณพบแรงบันดาลใจที่จะใช้ชีวิตอะครับ ให้มันให้มันเต็มที่ให้มันมีคุณค่าอะครับ หลายๆคนมันก็อาจจะเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าได้พบเจอกับเป้าหมายนะครับ เป้าหมายความฝันนะครับ หรือได้พบเจอกับแรงบันดาลใจครับ ที่จะใช้ชีวิตครับ หลายๆคนนะครับ ใน สามถึงหก เดือนนี้มัน มัน มันอาจจะเป็นในลักษณะของการพัฒนาตัวเองนะครับ ทำความเข้าใจตัวเองครับ ทบทวนตัวเอง เรียนรู้กับตัวเองอะไรต่างๆ ก็ได้ครับ ในไพ่เนี่ย message get fire up about your life เนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือนกระตุ้นคุณสักอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ว่าต้องต้องเริ่มละนะครับ ต้องทำละนะครับ ปล่อยไว้ไม่ได้ละ ต้องทำนะครับ สิ่งดีๆอะครับ ที่คุณกำลังจะทำอะครับ มันคือการ take action แล้วก็ได้นะครับ แล้วก็มันคือการเคลียร์พลังงานลบอะครับ ในอดีต มันคือการเรียนรู้จากอดีตของคุณ แล้วคุณทำปัจจุบันของคุณอะเพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตของคุณก็ได้ ผมรู้สึกว่าครับ คุณสิ่งที่อาจจะเข้ามาอาจจะเป็นการ support นะครับ อาจจะเป็นพลังงานของความรัก อาจจะเป็นพลังงานของความอ่อนโยนนะครับ ที่คุณสร้างขึ้นมา หรืออาจจะเป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆที่คุณมีให้กับผู้อื่นให้กับสังคมก็ได้นะครับ สิ่งที่อาจจะเข้ามาครับใน สามถึงหก เดือนนี้ครับ สำหรับชาววันเสาร์ Six of Water ครับ Memory from your history or childhood issue regarding children แล้วก็ romanticism อ่า romanticizing the past ครับ มันอาจจะเป็นการหวนกลับมาครับของความสัมพันธ์นะครับ หรือคุณอาจจะนึกนะครับ ถึงอดีตครับเก่าๆ คนรักเก่าๆ มันเหมือนกับการเนี่ย past life อะครับ มันเหมือนกับการที่คุณต้องปลดล็อกตัวเองแล้วครับ อืม เหมือน เหมือนคุณกำลังล็อกตัวเองอยู่ใน ในความรักก็ได้ เหมือน เหมือนพลังงานของคุณอาจจะถูกล็อกถูกบล็อกไว้อยู่ก็ได้ เมื่อคุณไปเคลียร์นะครับ ไปเคลียร์ ไปปลดล็อกตัวเองปมต่างๆในอดีตได้ พลังงานของคุณจะถูกปลุกขึ้นครับ ที่คุณรู้สึกว่าติดขัดนะครับ ในเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรก็ตามนะครับ มันเป็นเพราะตัวคุณนะครับ บล็อกตัวเองอยู่นะครับ จริงๆ เมื่อคุณปลดล็อกได้ คุณอาจจะมีรักที่ดีเข้ามาก็ได้ บางคนกลัว กลัวที่จะมีคนรัก กลัวที่จะผิดหวังเรื่องความรักต่างๆ แต่ก็แสวงหาความรักใช่ไหมครับ แต่มีความกลัวอยู่นั่นแหละครับ ความกลัวคือสิ่งที่บล็อกเราจากทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง The Magician ครับ You are ready, you have the resources or the ability to manifest them. Life is magical ครับ ให้อารมณ์คล้ายๆ passion เลยนะครับ ให้อารมณ์เหมือนแบบคุณพร้อมแล้วอะครับ คุณพร้อมแล้วที่จะกระทำหรือสร้างชีวิตนะครับ คุณพร้อมแล้วครับที่จะไปเริ่มต้นใหม่ครับ คุณพร้อมแล้วครับที่จะแบบเหมือน manifest ครับ ความฝันปรารถนาต่างๆของคุณ ผมรู้สึกว่าไพ่เนี่ยนะครับ The Magician มาแล้วก็มันมี manifest เนี่ย คือคุณกำลังดึงดูดนะครับ คุณกำลังดึงดูดวิถีชีวิตอิสรภาพในชีวิต คุณกำลังดึงดูดงานนะครับ คุณอาจจะกำลังดึงดูดเอ่อมันเป็น second change สำหรับคุณ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงสำหรับคุณ บางคนขอสั่งความปรารถนาออกไปครับว่าอยากจะมีสิ่งนั้น อยากจะมีสิ่งนี้นะครับ กับจักรวาลนะครับ แน่นอนครับว่าเมื่อคุณขอไปแล้วเนี่ย มันคือ manifest ไปแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่จะเข้ามาครับ มันคือสถานการณ์ละที่คุณจะต้องสังเกตว่านี่คือเหตุการณ์สถานการณ์ที่คุณขอให้ชีวิตของคุณเป็นแบบไหนแบบไหนแบบไหนนะครับ ผมยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพครับ ในในในความรู้สึกผมลึกๆนะตอนที่ผมทำงานประจำอยู่อะครับ ผมรู้สึกว่าผมอยากจะมีอิสรภาพในชีวิตอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้นะครับ และนะครับสิ่งที่ ผมรู้สึกว่ามันคือจังหวะที่จักรวาลส่งการเปลี่ยนแปลงนั้นมาให้ผมพอดีเลยนะครับ ก็คือโควิด คือก่อนหน้านั้นผมก็มีแบบความรู้สึกว่าแบบเอออยากลาออกโน่นนี่นั่นแต่ติดเงินเดือนนะครับ ติดเงินเดือนเลยนะครับ แบบมีความกลัวเหมือนทุกๆคน กลัวออกไปแล้วทำไม่ได้ กลัวออกไปแล้วไม่มีเงิน กลัวออกไปแล้วแบบอะไรหลายๆอย่างคิดแบบคิดไปก่อนที่มันจะเกิดนะครับ จนผมรู้สึกว่าไม่ได้ละนะครับ ต้องวางแผน ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ แบบลาออก แล้วจังหวะที่ผมลาออกมันก็เจอโควิดพอดีนะครับ มันมันเป็นเหมือนสถานการณ์ที่แบบ จักรวาลนะครับ จัดสรรให้ต้องเปลี่ยนแปลงพอดี แล้วผมก็มาเจอการอ่านไพ่นะครับ มันมันเป็นจังหวะครับมากกว่า ผมก็เลยรู้สึกว่า เมื่อคุณกำลังร้องขอบางสิ่งบางอย่างนะครับ แล้วคุณลองสังเกตเหตุการณ์ความบังเอิญต่างๆ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่จักรวาลกำลังแทรกแซงให้คุณอยู่ ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องเปลี่ยนที่การกระทำหรือเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่คุณยังทำอะไรแบบรูปแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆอะครับ ผลลัพธ์มันไม่เปลี่ยนนะครับ อืม มันคือแบบนั้นนะครับ สิ่งที่อาจจะเข้ามาครับสำหรับชาววันเสาร์ครับ Three of Coins ครับ The Moon ครับ อืม The Moon เนี่ยก็อาจจะเป็นการตัดสินใจเหมือนกันนะครับ เป็น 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 choice ให้คุณเลือกได้เหมือนกัน Five of Swords ครับ เนี่ยครับ มันมีเหมือนมีเรื่องราวดราม่า มันเหมือนมี toxic อยู่ด้วยนะครับ ในพลังงานที่อาจจะเข้ามา สามถึงหก เดือนนี้ชาววันเสาร์ Tower ครับ อืม เนี่ยครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ ใช้สติด้วยนะครับ แล้วก็มี King of Cups สิ่งที่อาจจะเข้ามาหาคุณแน่นอนครับว่าคุณมีพลังงานในการเปลี่ยนแปลง The Tower Reverse เมื่อกี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือจังหวะของคุณละ คุณพร้อมแล้วครับที่จะต้องไป ไป ไปในเส้นทางใหม่ของตัวคุณนะครับ The Magician กับ The Moon มา Intuition ของคุณแข็งแกร่งนะครับ สัญชาตญาณเซนส์ต่างๆของคุณแข็งแกร่งอยู่แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยฟังเสียงของตัวเองเยอะๆครับ แล้วก็ สิ่งที่อาจจะเข้ามาอีกนะครับ มันเป็นในลักษณะของ อย่างที่ผมบอกอะครับว่ามันมีคำว่า manifestation อยู่ คุณอาจจะกำลังดึงดูดครับคู่ที่ดีขึ้น บางคนจบความสัมพันธ์ใน สามถึงหก เดือนนี้นะครับสำหรับบางคนนะครับที่แบบรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ละนะครับ คุณเลยตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์นะครับ เพื่อที่จะอนุญาตให้ตัวเองได้พบกับได้พบกับคนที่ดีขึ้น บางคนนะครับเป็นการอนุญาตให้ตัวเองได้ไปเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ business นะครับเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจหรืออะไรต่างๆก็ได้ครับ บางคนนะครับสถานการณ์ที่เข้ามาครับ Five of Swords ครับเป็นเป็นเป็นลักษณะเหมือน การแข่งขันนะครับ การแข่งขัน การเอ่อเขาเรียกว่าความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันอะไรต่างๆ เหล่านี้มันเลยทำให้เกิดจุดเปลี่ยนสำหรับบางคนก็ได้ บางคน Five of Swords อาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ บางคนอาจจะเป็นการทะเลาะกันระหว่าง ตัวคุณเองเสียงในหัวคุณความคิดของตัวคุณเองก็ได้นะครับ ที่มันถึงเวลาที่ต้อง shift เปลี่ยนแปลงนะครับ ปรับเปลี่ยนก็ได้ แต่เหตุการณ์สิ่งที่อาจจะเข้ามาคุณใน สามถึงหก เดือนนี้ผมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่คุณต้องเจออยู่แล้วครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้คุณได้ได้ได้สั่นสะเทือนพลังงานนะครับ raise your vibration เนี่ยได้ให้ให้สั่นสะเทือนพลังงานให้สูงขึ้นกว่าเดิม บางคนเป็น turning point ในชีวิตนะครับ มันคือสิ่งที่คุณต้องเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ คุณต้องเจอสิ่งนี้เพื่อกระตุ้นคุณให้เกิดการตระหนักรู้หรือการ awareness ว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนในเชิงกายภาพ คุณต้องคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงในเชิงของสภาวะอารมณ์ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงในเชิงของสภาวะอารมณ์ คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงในเชิงของกระบวนการคิดหรือ mindset หรือ ความเชื่อพื้นฐานของคุณนั่นเองนะครับ หลายๆคนครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ สิ่งที่อาจจะเข้ามานะครับ ถ้าถามว่าเรื่องเงินเป็นยังไงนะครับ เงินก็มาได้เรื่อยๆ ถ้าคุณยังทำงานอยู่นะครับ มันมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ระมัดระวังครับในเรื่องของ อ่าความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันนะครับในในในที่ทำงานหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ ดังนั้นโฟกัสที่ที่ผลงานครับ ไม่ต้องโฟกัสที่คนอื่นครับ ผมรู้สึกว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนคนอื่นได้นะครับ ว่าอยากจะให้เรา อยากจะให้คนนั้นเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนเขาได้เลยครับ ทุกคนมี free will ในในการ ในการคิดนะครับ ในการแสดงความคิดเห็นดังนั้นเคารพซึ่งกันและกันมากกว่านะครับ ผมรู้สึกว่านะครับนี่คือ message ที่อาจจะ เข้ามาครับ หรือสถานการณ์ที่จะเข้ามาหาคุณใน สามถึงหก เดือนนี้นะครับ จงมีหา passion นะครับในชีวิตของตัวคุณให้เจอครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าเมื่อเราหมดหมดหมดเป้าหมายในชีวิตเนี่ยหรือหมด passion ในชีวิตอะครับมันมันมันทำให้เราเหมือนสูญเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ สูญเสียเวลาไปเปล่าประโยชน์ ผม ผมรู้สึกว่านะครับ เราต้องคอยกระตุ้นตัวเองแล้วก็ตามทันอารมณ์ของตัวเรานะครับ King of Cups ครับตามทันอารมณ์ของตัวเราให้ได้นะครับ เหมือนคุณอาจจะกำลังดึงดูดนะครับ บุคคลครับ ไม่ว่าคุณผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม คุณกำลังดึงดูดครับ คนที่มีเลเวลใกล้เคียงกันนะครับ เข้ามา The Moon นะครับ ก็คือหยางมันอ่าหยินใช่ไหมครับ King of Cups ก็ผสมระหว่างหยินกับหยางนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันคือความสมดุลของคนทั้งคู่ที่มาเจอกันก็ได้ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นบางคนครับ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับแบบ อะไรเซอร์ไพรส์อะครับให้กับตัวคุณก็ได้ เหมือนคุณ manifest ไปแล้วจักรวาลนะครับ ส่งพลังงานนั้นมาให้คุณก็ได้ บางคนอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง เปลี่ยนแปลงบ้านโยกย้ายนะครับ ต่อเติมบ้านทำบ้านใหม่หรืออะไรต่างๆเหล่านั้นคอนโดนะครับ ซื้อของมาตกแต่งเติมนั่นเติมนี่ก็ได้นะครับ เพื่อเปลี่ยนพลังงานให้มันใหม่ขึ้นนะครับ มันดูมีพลังงานใหม่ ๆ เข้ามาคุณนะครับ มีพลังงานของ การกระทำแล้วสำเร็จ ในเป้าหมายของตัวคุณด้วย แล้วก็บางคนก็อย่างที่ผมรู้สึกเลยนะครับ second chance ครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับคุณครั้งที่ สอง โอกาสสำหรับการเปลี่ยนแปลงโอกาสสำหรับสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะครับ โอกาสสำหรับการแก้ตัวนะครับ turning point จุดเปลี่ยนในชีวิต อาจจะเข้ามานะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนคุณให้ดีขึ้นนะครับ เปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้คุณมีสติอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นด้วย นั่นเอง อยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเอง พัฒนาตัวเอง self love ในตัวเองต่างๆนะครับ โฟกัสที่งานเงินอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ได้นะครับสำหรับชาววันเสาร์ก็ประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณครับ